อยู่ๆก็โดนสาปให้ปิงตลอดเลย อีหยังทำทอง
เกมเมื่อกี้นัดกดหัวทำไว้นะ
ดีซอ เธอดู เธอดู hunter ก่อน เธอขอทำทอง เธอดูหน้า hunter ก่อน รีซอเธอดูหน้า hunter ก่อน
ฉันก็ทำเป็นกดข้ามทองแล้วจากนั้นก็กด
รี
ก่อน
ซอเธอดูเธอดูหน้า hunter ก่อนค่อยขอทำทอง
พี่นัทวันนี้เราจะไม่หญิงกัน
เหรอจ๊ะ
มาทำร้ายฉัน เมื่อกี้ฉันเกือบชนะได้อยู่แล้วแต่
โอ้ย แมวเก้าชีวิต แก๊งหมอเก้าชีวิต บังอาจ บังอาจแก๊งหมอเก้าชีวิตเดี๋ยวแมวส้มฉันจะล่าเธอ <laughs> เออมันชวนบอกว่าให้ให้เล่นแก๊งหมอเก้าชีวิตเนี่ยฉันจะล่าเธอ
รวมตัวกัน ตรงกลางดีกว่า
เธอไปไปประชุมกันก่อนไหม
ถ้าพี่นัทไม่กดยอมแพ้เราจะไม่ยอม
ฮะ เซเซอร์ไปประชุมก่อนไหม
กลางเอ๊ะ อยู่ตรงกลางเอ๊ะ
Aaron S Z feat Red Gas, Panuk, V G and Family Yes.
อุ้ยโจเซฟหรอ
เอ้า
เซฟ ถ้าโจ
กันการโดนแกงไงกันการโดนแกงไง
ทุกคน คนลงเก้าอี้ได้อะก็
ไหนใครบอกว่าอยู่กลางแมปโกหกนี่หว่า เฮ้ยโกหกอ่ะโกหกอ่ะ
โอ้อะไรแค่ถามเจนเอง
เป็นเด็กเลี้ยงแก่ไหนบอกอยู่กลางแมปกัน
คุณอยู่กลางแบบไงวุ้น
เด็กเลี้ยงแก่เด็กเลี้ยงแก่ ยี่เฉียวเรียบร้อย
หาไม่เจอเอง เอายิงโจเซฟมาแบบนี้ก็แพ้ทางหมอสิครับ
ไหนอ่ะอยู่กลางแมปอ่ะไม่เห็นเลยบีมเล่นตัวอะไรเหรอ วันนี้เธอเล่นหมอกับแมวส้มเหรอเธอรวมหัวกันเหรอเธอจะแกล้งฉันเหรอ
ก็บอกอยู่อยู่กลางแบบ ยังไม่เชื่อกัน
ไม่เจอไงเจอแต่ เอามีคนเปิดกล่องทิ้งไว้ด้วย หูหูหูขึ้นหูขึ้น
ฮะ
หูขึ้นหูขึ้นหูขึ้น
นี่ ครบสี่คนนี่นะ
หูขึ้นหูขึ้น เอ้าหูขึ้น โอ้โห ไม่มี ไม่มีใครจะเยอะเท่านี้แล้ว เอามาเรียงตัวดนตรีเลยจ้ะ นักเรียนทั้งหลาย <laughs> มาเรียงตัวดนตรีเลยจ้ะ
เอ้า
เอ้า โทษ ตีแล้วลืมมองว่ามันมีไม้ เด่น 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 เด่น
บ้าบอคอแตก
ฮารุกระเด็นครับ เธอไม่ต้องปั่นป่วนเพื่อช่วยฮารุ
มีอะไรพี่การอยู่หรือเปล่าหรือเปล่า
ฮารุ ฮารุไม่ต้องเต้นแรง ฮารุไม่ต้องเต้นแรง เดี๋ยว หมอเสื้อดำนี่คือยายแมวส้มเลย ฉันรู้ แมว ไม่ต้องวิ่งบังเพื่อน ไม่ต้องวิ่งบังเพื่อน ไม่ต้องวิ่งบังเพื่อนพวกนี้
เขาเรียกว่าความ
Aaron S Z feat
ไม่ต้องวิ่งบังเพื่อนเลย
Gas, Panuk, V G and Family Guess.
รู้จักเปล่าหมอสี่แม่ครัว
น่าเกลียดอ่ะ เอาหมอสี่อ่ะดู ไม่ต้องเอาลูกตามมาเลย อยู่กันแบบรอยเท้าเกลื่อนมากอ่ะ
เกียวซ่า เกียวซ่าทำ งาน เอาเปิร์กมาเพื่อแกล้งพี่การโดยเฉพาะนะเนี่ย
เอา
แต่ว่ายายเชียวซ่า
โดนฟาดไม้อยู่
นี่นี่นี่เห็นเปล่าตัวฟ้าๆเห็นโน่
เธอฮารุมันก็ฟ้า
กับฟ้าโว้ย
ฮาฮารุมันก็ฟ้า แต่ตัวดำน่ะยายแมวส้มมันใส่เสื้อดำมาจำได้แมวส้มมันมีแต่ skin ขาวดำอ่ะเดี๋ยวนี้ออกละอ่า ทุกคนยืนรวมตัวถ่ายรูปนะจ๊ะ
อ้าวยูให้ไม่ได้
ยืนยืนยืนรวมตัวถ่ายรูปนะจ๊ะทุกๆคนเอ้ย
แล้วก็มาเรียกสีขาว
ยืนลืมตัวถ่ายรูปนะจ๊ะทุกคน คุณหมอทุกคนยืนรวมตัวถ่ายรูปโอ้โห ตัวจริงมันมา มันมาช่วยกันเต็มเลยเฮ้ย เฮ้ยไอ้พวกแกเกินไปแล้ว คือมาฮิวตัวเองในเงา เกินไปแล้วพวกแก เกิน เฮ้ย ไม่เกินไป หาคนไม่ได้ก็เลยเล่นเอง แกเกินไปมากคือฉันถ่ายรูปแล้วฉันตีเงา แล้วพวกมันก็มาช่วยตัวเงามันในในภาพโลกภาพเสมือนกันทุกคนเลยอ่ะ คือ แล้วมันเป็นหมอสี่คนแล้วมันมาช่วยกันอยู่ในนี้
หมอก็คือหมอ
เกินไปแล้ว เกินไปแล้วทำอย่างนี้บ่ได้ ไอ้
อนาคตโตไป
เสียใจค่ะ ฉันโดนตัวจริง เอาแมวส้มก่อนเลย ไปแมวส้มไปนั่งเถอะ
พี่การไม่ภูมิใจหรอโตไปเด็กๆจะได้เป็นหมอ
โอ้ย ปั่นป่วนเกินพวกเธอ
ปวดมาก
ฮารุเธอจะฝ่าดงเพื่อมาช่วยเหรอจ๊ะ
ขออนุญาต
ไม่ได้
ถ้าอยากตีสัตว์ก็ต้อง
ไม่ได้ อย่านะ ไม่ได้หรอกนะจ๊ะ ไม่ วิ ให้มันรู้ไปเราจะเก็บเราจะเก็บหมอสี่ตัวนี้ไม่ได้ มันรวมตัวถ่ายรูปรวมตัวถ่ายรูป รวมตัวถ่ายรูปรวมตัวถ่ายรูป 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 รวมตัวถ่ายรูปรวมตัวถ่ายรูปกัน เออรวมตัวถ่ายรูปกัน
อ่าพี่การแนะนำเลยไว้ตีคน
ฮะ
ร่างเงาแล้วก็ตีไปเลย
เอาไปนั่งให้หมดเลยได้ไหมแต่ร่างเงาเลยเนี่ย
พี่เอาพี่อุ้มร่างเงาไปเลยไล่ตีพี่เร็วกว่านะพี่เพราะมันร่างเงาพี่วันตี
โดนดาวหนึ่ง
โดนหนึ่งคน
เดียว
โดนหนึ่งคนแต่เขาก็ยิงสู้ได้พี่
<laughs> ฉันจะไปจับนั่น ไม่ไปเดี๋ยวนี้
เราเราเอา นะเรา
อย่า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 
เราต้องได้ออก
อย่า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  ไอ้แมวส้มเธอจะหมุนตัวทำไมเธอจะหมุนตัวทำไม คุยกันเลยดีกว่ามาเธอจะหมุนตัวทำไมเธอจะหมุนตัวทำไมเอ้ารีซอหยุดหยุดทำไม มันกำลังจะหมุนกันอยู่
เฮ้ยตอนข่าวว่า
อุ้ย
ไหว
อืม ตัวตายตัวแทนแมวส้มเธอ มาเลย
บอกแล้วว่า
ฮารุรายต่อไปจะเป็นเธอ
อย่าอย่าไปเล่นเกม
อุ้ยเข้าข้างสมุนกันหมดเลยเหรอจ๊ะ กระเด็นกระเด็น
มาดิพี่การมาตีตี
อืม อืม มานี่แน่จริงอย่าฮิวดิแน่แน่จริงอย่าฮิวดิแน่จริงอย่าฮิวตัวเองดิ
ให้ฉัน
แน่จริงอย่าฮิวตัวเองสิแน่จริงอย่าฮิวตัวเองสิ
ต้องมี
ไป
เฮลมี
ไปนั่งอี้นั่งอี้นั่งอี้
เออพี่แก๊สจะบอกว่านั่งเก้าอี้ในภาพถ่ายไม่นะเฟด
อ่าไม่นับเฟสใช่ไหม แต่ไม่เป็นไรมันล้มจริง <laughs> มันนั่งเป็นไม่ได้ มันมันล้มจริงมันล้มจริงมันล้มจริงต่อให้ไม่นับเฟสไม่เป็นไรมันล้มล้มจริง
โอ้ โคตรรอนั่งนานมาอยู่ไปช่วยเอานั่งนานมา เห็นหรือเปล่าพี่กัสอนุภาพของหมอนั่งนานนะเปล่า
Aaron S Z feet
เธอเป็นหมอแล้วเธอยังจะเอานั่งนานแล้วจะเอานั่งนานมาทำไมเธอเป็น
Gas, Panu,
หมอถามหน่อยสิ
G and Family Yes.
เล่นเลือด
แก๊สเอานั่งเร็วแล้วพี่แก๊สเอานั่งเร็วแค่
<laughs>
อย่าบอกนะว่าไม่ได้เอาเร็วมาช่วยหน่อยให้ไปช่วยฉันไม่ได้แปลว่าใช่เลย
รู้สึกพี่น่าจะเอามา ใช่แน่ๆแล้วประมาณจริงๆด้วยนั่งเร็ว
ฮะ นายมานี่นี่แมวส้มมันมาช่วยอีกแล้วเบื่อจริงเลย นี่อ่ะ
จะเดินไปถ่าย
เฮ้ยถอยออกมาไม่ทัน
รู้ใช่ ไอ้บอย
เอ้า เธอจะมาถอดลูกตาทำไม ไม่ต้องหลบไม่ต้องหนีไม่ต้องอะไรนะจ๊ะทุกคน อยู่กันครบ
แล้วก็มาเลงค่ะ
เล็งเธอนี่แหละ <laughs> ไม่เล็งเธอแล้วเล็งใครจ๊ะบีม เล็งเธอนี่แหละ ไปคนเอานั่งนานมานี่ เอ้า เครื่องจุดแล้วเหรอ
ข้างนอกเดียวเลย
คนคนเอานั่งดานมานี่
โอ้ช่วยตัวเองไม่ทัน
เสียใจไม่ต้องคานเร็วมานี่มามามานี่มามานี่มาบีมนั่งเก้าอี้เถอะ มานี่มามานี่มา
แค่เที่ยวเอง
ไหนบอกว่านั่งนานนานไง เดี๋ยวเดี๋ยวฉันเห็นยายเสื้อดำมายายเสื้อดำมายายเสื้อดำมาฮารุฮารุไม่ family นะฮารุออกเนี่ย <laughs> เดี๋ยวยายเสื้อดำมาทางไหนเดี๋ยวหาก่อนแน่
เออไงไม่แบบตาแดง
ไม่ เอ้า บีมหลุดไปตอนไหนใครเอามันไปออกไป
Panu,
มีคนแดงมาช่วย
เอ้า
Family,
ใครเอาบีมไป ใครเอาบีมไปใครเอาบีมไป
ผมไม่โดน โดนตึงขนาดเดินมาเจอหน้าพี่การหรอก
ใครเอาบีมไปทำอย่างนี้ได้ไง
เดี๋ยวก็ไปช่วยอีกนะ ขอเลือกเดินก่อน เก็บถุงไว้ก่อนเผื่อเวลาวิ่งมา
นี่งงทำไมช่วยกันนะพี่
งงพวกนั้นมันหายไปไหนกันหมดละ
หน้าประตูไงพี่จะไปไหน
ไม่มาช่วยเพื่อนเหรอ เอา
ไอ้กัดตาแดงช่วยด้วยไอ้กัด
อ่ะดิ บีมแกไม่ต้องออกไปมานี่เร็วมาช่วยเพื่อนก่อนมาช่วยเพื่อน บีมมาช่วยเพื่อนก่อน บีมทำไมแกไม่ไม่ออกมาช่วยเพื่อนก่อนแกแกทำอย่างนี้ได้ไงแกไม่ family อ่ะ
แต่ถ้าพี่ถ้าพี่ถ้าพี่การอยู่ตรงนั้นไม่เอาส้มมาจะช่วยฟรีนะพี่
นะ ก็เลยบอกว่า
นั่นไงเรียบร้อยแวะส้มช่วยฟรี
ก็เลยบอกว่า ไปไหนแล้ว เขาจะ
ไม่รู้หรอกว่าเขาอยู่
การไม่รู้เลยว่ามีคนแอบมาช่วย
เออเห็นแล้วว่าออกมาแล้วไง
คือตอนเนี้ยคือพี่การไม่มีตาแดงแล้วยังไงก็ออกได้
มานี่ อย่า คานเร็วกลับมา แตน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  ยายบีมเธอไม่ช่วยเพื่อน ยายบีมเธอไม่ช่วยเพื่อน
ช่วยทำไมเขามีตาแดงเฉย
ยายบีมเธอไม่ช่วยเพื่อน มันเอาหมอมาป่วนฉัน